สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ พวกเราจ้างงานหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลส้มผอนะคะ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิจิตร บุตรอำคา จ้างงานตำบลส้มพอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวมาริสามูลเสนค่ะ จ้างงานตำบลส้มผอค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุทีสาวเสนจ้างงานตำบลส้มหอครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐวุฒิเย็นเสมอจ้างงานตำบลส้มผ่อครับ
กับผมนายธนัญยุทธมณีเขียวจ้างงานตำบลส้มผ่อถือกล้องครับ
วันนี้นะครับพวกเราจะพามาชมเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ที่ประสบผลสำเร็จนะครับในโครงการนี้นะครับ เชิญตามมาดูได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ แม่เบญจมาศน้อยส่งค่ะ เกษตรกรโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ใช่อยู่บ่
เป็นไงฮะเอา
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ พวกเฮาจากงานตำบลสมพอค่ะ ก็จะมาสอบถามคุณแม่ค่ะว่า คุณแม่หูจักโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่มาจากไสเนาะค่ะ
จากผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งค่ะ
อ๋อพ่อใหญ่พิเศษพรหมจันทร์เนาะค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้แม่ได้รับข่าวสารใด จากที่ที่ใดเนาะครับ ข่าวสารการ
จากการรับสมัครนี่ครับเนี่ย
จากการรับสมัคร
เออ
กระจากหอกระจาย
หอกระจายข่าวหมู่บ้านเนาะครับผม
จ้ะ
อันเป็นหยังแม่คือเขาร่วมโครงการนี้ครับ
คือ มักเฮ็ดเกษตรนะคะเนาะ
ครับ
เออมักเฮ็ดเกษตร
แม่อันแม่เคยเห็นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่มามาบ่ครับเคยเห็นบ่
บ่ค่ะ
บ่เคยเห็น
ค่ะ ก็จะถามแม่อีกนะคะว่า แม่เคยทำการเกษตรมาก่อนบ่ค่ะ
เคยจ้ะ
มีเห็นอย่างแน่เนาะค่ะ
นี่ เลี้ยงวัวปลูก ฟักทองปลูกข้าวโพด ปลูกฟัก
ค่ะ
ปลูกกล้วย พวกไม้ พืชกินได้กะที่หมักม่วงบางยังไม่ยืนต้น
แล้วไอ้คุณแม่ได้ ที่เขาร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ แล้วคุณแม่คิดว่าจะได้ อิหยังแน่ครับ จากโครงการนี้
แม่ก็สิว่าได้ความรู้ได้รัฐบาลที่มาซอยเหลือ สิ่งที่เฮาขาดไปเนาะเนาะ
อ๋อครับ
ครับแม่อันแม่อยากฝากถึงโครงการนี้จังไดครับ
แม่อยากให้มีเฮ็ดโครงการนี้แม่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี แม่อยากให้เฮ็ดไปเรื่อยๆโครงการนี้แหละอยากให้เด็ก
อ๋อครับผม
อัน
คนรุ่นใหม่เนาะครับเนาะ
ยุคใหม่คนรุ่นใหม่ จ้ะมาเฮ็ดมาสนใจด้านการเกษตร อยู่แบบพอเพียงนะคะเนาะ
อ๋อ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับเอ่อจากงานตำบลส้มผ่อกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ ผมสวัสดีครับ